เป็นเดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยเป็นเหรอ
เป็นไง
เออ
โอ้ยอยากเลย
เพิ่งเข้าเกมมาก็เป็นแล้วที่อะไรเนี่ย มุกกะเป็นมึงกดออดีนั่นแกไม่ต้องเป็นฆาตกรเป็นแค่คน อย่างเดียว
โอ้ป๊อตเกินอย่างเงี้ยโอ้ มึงป๊อตเปล่า
จริง รับเปล่า โอ้อะไรนะมันไม่รู้เรื่องอันนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่กระดานที่ใหญ่เนี่ย
ปั่นไฟ
ไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยวะ
โอ้โอ้โคตรปิงแล้ว
โอ้อ้างปิงกันแล้ว
โอ้ไม่เคยอ้างอะ
นี่ด่านที่ใหญ่เนี่ย
เฮ้ยเฮียนัทอยู่กับกูได้ไงเนี่ยไอ้เจอนัท
ด่านอะไรไม่รู้แต่แม่งโคตรมืดเหรอ มืดเกิน
ด่านเดิมไม่จำไม่ได้หรอ
ด่านเดิมใช่
ด่าน วะ
ด่านเดิม
ด่านบ้านใหญ่อะไอ้เหี้ย
อ๋อบ้านเหรอ
ด่านคฤหาสน์อะคฤหาสน์อะ
ที่มีแต่บ้านเลยเหี้ย
ไม่ที่มันมีข้างนอกด้วยมีถนนเนี่ย
เอ๊ะ ด่าน
ถนนเนี่ยมึงเดินออกมาจากนอกบ้านดิวะมึงก็เห็นถนนดิ
ด่านนั้น
ระวังตามกูอย่างให้ แล้วกูเล่นไม่เป็นไม่ต้องมาตาม
ไอ้หวัง ไม่ปางนี้ที่นั่นน่ะมันเป็นเรื่องเล่นใหม่เลย
ไม่เคยปานีอะไรทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยเราไม่ไอ้ก๊อฟเราไม่มีใครเป็นผีเลยไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราไม่ รู้ กูตีไอ้เหี้ยตีกู
เออ โดนกูหลอกแล้ว
ไม่ใครเป็นผีหรืออะไร
ใครเป็นผีเนี่ยไม่ใช่พวกเราเนี่ยใครเป็นวะ
ระวังเป็น
ไอ้นัทล้มมั้น่ะช่วยกูช่วยนัทเลย
ไอ้หวังไม่ได้เล่นอ่ะ
ใครเขายืนเฉยๆไม่มาปั่นวะบอกเลย
ไอ้วันมันอยู่คนแรกเลย
อ๋อเนี่ยไอ้วันเออวัน
ไอ้นัทล้มอ่ะไม่ช่วยนัทเลยเหรอ
โอ้ ใครเขาช่วยกันเดี๋ยวกูไปเอง
กูไม่ได้ตัวช่วยหรอกกูไม่ได้กด
เนี่ย
ไอ้นั่นมากดตัวฮิวมาชุบชีวิตได้หนึ่งคนได้ไม่มาหากู
โอ้อ้างอ้างเกินอ้างเกินอ้างอ้าง
ช่วยได้หมดเลย
อ้างเกิน
ช่วยได้หมดทุกตัว เนี่ยกูปั่นไฟรอบพังหลายรอบแล้วเนี่ยมันไม่หากูสักทีเนี่ย
ทำไมกูเห็นเครื่องปั่นไฟตรงนู้นวะ
เหี้ย
กูโปะ
ก็กูเนี่ยแหละปั่นเนี่ย
ไม่
มัน
แล้ว
เครื่อง
มีข้างบน
หาออกนะทาง
ปั่นไฟสีเหลือง
มันมีข้างนอกด้วยกูอยู่ข้างนอกตอนเนี้ย
หาดิ แล้วออกข้างนอกออกข้างนอกมาหา
ใครเขาอยู่ข้างล่าง
ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงอยากรอด
กูเห็นผีอยู่ข้างล่าง
กูแพ้ตัว
สบายกูไล่ผีอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างบนเลยครับ
ใช่แล้วมันก็หายไปแล้ว เจอกูโดดลง
มาเถอะ
จำได้แถวนี้มีเครื่องปั่นไฟ ร้อยเสร็จกู
ปั่นเป็นแล้วเครื่องนึง
ฮ่อปั่นระเบิด
ไม่เห็นได้
มันเป็นอยู่
ปั่นเสร็จละ
ไม่ได้มีอะไรเนี่ย
ใจโง่
ที่ไหน
ใครเขาล้มอยู่ตรงนู้นวะโอ้จ่อเกิน
เรื่องดิ ฮะ อยู่ในข้างในหรืออยู่ข้างนอก
จริง
มันโกงอ่ะ
ปั่นไฟต่อละ
ฆาตกรอ่ะเป็นแค่แทงทีเดียวกูก็ล้มแล้วอ่ะโคตรน่าหีเลยไอ้สัส
มันแหลมไงมันแหลม
ใช่ไง
ไม่กะให้กูจงไม่กะให้กูจงกูจงที่อะไรเลยอ่ะ
นี่เราต้องเพสองคนอ่ะ ใครเป็นวิ่งล่อไอ้เหี้ยสุเพสมากเลย
กูรู้ตาแรกของมึงใช่ปะล่ะในแบบออนให้มัน
เล่นไม่เป็น
What the fuck ใครโทรมาตอนนี้วะ
วิ่งล่อไอ้เหี้ย
มีคนโทรมา
โอ้ยเยนี่คาซิโอปั่นไฟเฉย
แล้วเราเข้าด้วย อะไรไม่เห็นตัววะ
โอ้ล้มสามเลยโอ้
โคตรกระจอกเลยเฮียกูนี่ไม่เข้าเท่าไหร่เลยวัน
เล่นกันครับน้อง
กระจอกทั้งนั้น
สวย มาละ
มันเห็นกูแล้วด้วย
ไอ้ก็เป็นไอ้ก็เป็นก็เป็น
โอเค มันเห็นกูแล้ว
ดีก็เป็น
ชุบเพื่อนดีมันไล่กูอยู่
ไอ้เหี้ยใครอยู่บนหลังคาวะไอ้เหี้ยให้รู้นะ
เว้ย ทำไมยัง
มันเราดูฆาตกรไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แต่มึงดูของกูได้เพราะมันไล่กูอยู่ มันไล่กูแบบตึงๆเลยวะ
แล้วเพื่อนกูหายไปไหนวะ
เจอกูวางกับดัก
ไอ้วันตาย
ที่เพื่อนกูอยู่
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้กูไปแล้ว
น่าเลยกูปั่นไฟอยู่คนเดียวเหงาอ่ะ
กูลงมาข้างล่างกูจุกได้กูจุกได้มันหลุด
อยู่ข้างล่างเหรอเฮียข้างล่างเขาบอกโคตรชิวเลยมึงรู้ป่ะเฮีย
มันหลุดกูแล้วมันหลุดหรือเปล่าไม่รู้
เขาบอกชิวจัดเลย
โอเคหายแล้วหายแล้ว ใครเขาปั่นไม่เสร็จแล้ว
นะ
กู
เข้าปั่นไฟอยู่ไหนไว้นะ
มันจะมีกูก็นึกว่ามันจะมีแขวนมันไม่มีแขวนเหรอ
เฮ้ยมันแย่กันนะ
ไม่มีแขวนมันล้มเหมือนมันเหมือนแมปหนึ่งอะอีกแมปหนึ่งก็ล้มเหมือนกัน แต่แมปหนึ่งคนเล่นเยอะกว่าเล่นเป็นหมื่นเลย
โอ้ปั่นไฟโคตรชิวอะ
เดี๋ยวไม่เป็นกินไม่ที่
ไม่ปั่นไฟอย่างช้าไอ้สัส
เร็วแล้ว
เดี๋ยวโอ้ shit
ตั้งแต่เรา คอราคา
โอ้ shit วิ่งดีรอเฮียอะไรอ่ะมาตอนไหนเนี่ยไอ้สัตว์จะไม่รู้เฮียอะไรเลย
เหลือเครื่องเดียวรีบปั่นดีทำงานหน่อยโอ้
เอ้ยกูจูเร็วเร็ว
ปั่นอยู่
เกิน
เร็วเร็วเร็ว
ล้มแล้ว โอ้
ไปรอกูไปรอประตูแล้ว
โอ้ยเฮียก็กดไม่ได้กดสีหย่อวะกดนึกว่ากดสีหย่อ
อะไร ใครมึงช่วย
โอ้
มึงล้มตรงนั้นนะ
โอ้กูจุกตั้งนานไอ้เฮีย
โจเฮียกูไปช่วยมึงรอก่อน90 วิกูมีชีวิตมึง
จุกเป็นชาติเลยกู
รอ90 วิแล้ว
มึงจะปล่อยรถตายอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย
ไม่ 90วิมึงเข้าไม่ได้หรอ
มึงจะปล่อยรถตายอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย
ไปช่วยกูไปช่วย
มึงรอได้ไหม90 วิอ่ะ
รอไม่ได้วะ
ปั่นให้เสร็จไปเลย
ไม่รู้จะรอปะ ไปให้เสร็จไปเลย
มึงจะปล่อย
ไม่เครื่อง
มึงจะปล่อยรถตายห่างอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย
มาช่วยกูคนหนึ่งพอ
บ้านกลางตรงนี้มันใกล้เสร็จแล้ว
มาช่วยกูคนเดียวไอ้ว่ามันอยู่หลังกู
นี่ไง มาเนี่ย
มันอยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
โอเคกูปั่นต่อเลย
เดี๋ยวรอ60 วิ จะมีชีวิตอีกชีวิตให้รอก่อน
กูเข้าในบ้านเดี๋ยวน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย
นี่ในบ้านมา ลุมปั่นดี ใกล้เสร็จแล้ว
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยกล้าม
เนี่ยมาดิมาลุมโซมนี้ลุมโซมมันรู้ได้
เออหนีหนีออกทางนี้ป่ะ
ลุมโซมเครื่อง ตอนแรก
มันเดินบนทำเหี้ยนะฮะ
โอ้
เดินวนเดินวนไงเดินวนหลอกหลอกล่อ
ไอ้สัตว์ทำเหี้ย
ปะ
ตัว
บอกแล้วไม่สนแล้ว
โอ้ยหนีหนี
ที่กูเดินวนไม่ใช่อ่ะกูจะรอเปิดประตูไอ้อะ
ออกมา ตัวหลังตัวหลัง
หลอกที่อะไรสัส
เฮ้ยลงไม้ด้วยปะเนี่ยลงไม้ได้ปะเนี่ยลงไม้ไม่ได้
นี่
ไม่มีไม้ให้ล้มเกมโคตรสุดยอดเหรอ
เก็บได้มึง
เออไม่มีไม้ไม่มีช่วยอะไรเลยเฮียไม่ไม่มี
เล่นจูไง เกมนี้มันจูง่ายเกมนี้มันหลบผีง่ายด้วย
ประตูก็ไม่ต้องเปิด
เกมตัวง่ายเนี่ย
มันน่าใช่ฆาตกรปะวะนะ
ทุกง่ายเฮียอะไรโดนตีง่ายที่หายเลยสัส
ถ้าก่อนแม่งมาอย่างลึกลับเลยออกเลยมันรู้จะร้อนอ่ะ
ฆาตกรอยู่ตรงนี้
เออมันจะมา
รู้ได้ไง
โอ้จ่อเกินโอ้
เดี๋ยว เป็นได้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวโบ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 
ย่อย่อ toxic toxic ไปละ
โอ้ toxic เกินอี
ไม่ออกมา
กูออกไม่ได้
ดอก
โอ้
สวยกูออกได้แล้ว
ย น
โอ้ย
เท่ว่ะ
ดูด้วยใคร MVP
เธอ
เท่เกิน